โอ้ ถืกดีอยู่พี่น้อง นี่ครับ ปลาเข็งกับปลากาครับนี่ เอานี่ปลาเข็งตัวหนึ่งพี่น้อง เป็นปลาตะเพียนครับ เอาสองตัวพี่น้องนี่ โอ้ พุ่นสามตัวพี่น้อง นี่ครับ สองตัวสามตัวพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับคนบ้านโคกคือเก่าครับพี่น้อง พาพี่น้องมายามมองครับนี่ ใส่ไว้แต่เช้าพุ่นครับพี่น้อง ยามเบ็ดแล้วขึ้นเมือเฮ็ดกิน กินข้าวแล้วก็ลงมาใส่เนาะครับนี่ หว่าง 4 โมงเช้านี่แหละครับนี่ 4 โมงกว่านี่แหละครับ มาใส่ เดี๋ยวนี้ก็ 5 โมงแลงแล้วพี่น้อง ไปครับ ไปลุ้นไปเบิ่ง ใส่มองน้ำแดงพี่น้อง น้ำมากพี่น้องเอ้ย เพียงใดล่ะพี่น้อง ห้วย พวกมันคืออยู่บ่พี่น้อง ปลาเข็งครับนี่ โอ้ พุ่นพุ่น ดิ้นอยู่พุ่นพี่น้อง ใส่ไว้หว่าง 4 โมงกว่านี่ล่ะพี่น้อง เอากลางเว็นเลยครับมื้อนี้ น้ำมาใหม่ๆ จั่งสิคือครับพี่น้อง โอ้ ตัวงามดีครับ ปลาใหม่สดๆ โอ้ ถืกดีอยู่พี่น้อง ครับ ปลาเข็งกับปลากาครับนี่ โอ้ยเสียงกระเจ้าตัดไม้พี่น้อง จากไรเนี่ยจังไว้เด้อพี่น้องนี่ ตัดไม้อิหยังผู้แนมน้ำท่วมพี่น้องน้ำท่วมที่ครับ โอ้นี่ปลากาตัวหนึ่งพี่น้อง ไปครับ ฟ้าขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องขันลงทง ปลากาอีกแล้วพี่น้อง อุ้ยเหือกระไหลพี่น้องพุ่นน่ะ เต็มมองอยู่ครับพุ่นเหือ น้ำไม่ยังซี่ละครับนี่ อ๋อนี่ปลาเข็งตัวหนึ่งพี่น้อง พุ่นปลาตะเพียนครับ เอาสองตัวพี่น้องนี่ โอ้พุ่นสามตัวพี่น้อง ถือคักอยู่พี่น้องหมานอยู่ครับนี่ ปลาเข็งตัวนี้ตาย เอา ไปซ้ำพี่น้องเอ้ยปลาเข็งตัวหนึ่งหันน่ะ ได้ตัวเดียวพี่น้อง ปลากาสองครับนี่ปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียนออกสาบ่พี่น้อง ว่าแตน้ำสิบ่ท่วมท่วมคือเก่าครับเคยท่วมเนาะท่วมทุกปีพี่น้อง ผู้ใดมาตัดไม้เอียงอยู่กลางน้ำพี่น้องเอ้ย ไปครับใกล้ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาเข็งอีกแล้วครับนี่ โอ้ยมิดหูพี่น้องเอ้ย ปลาตะเพียนครับ ก็ปลากาอยู่แล้วพี่น้องปลากาถือดีดีที่ครับ โอ้ไปซ้ำพี่น้องเอ้ย ปลาตะเพียนอีกแล้วพี่น้อง พุ่นนะครับ สองตัวสามตัวพี่น้อง โอ้ย เหอะกะหลายครับ โอ้ พุ่นพี่อีกพี่น้อง ปลากาก็มีตัวนี้ พุ่นอีกสองพี่น้อง พุ่นนะครับ ติงอยู่พุ่น เอาตัวนี้ก่อนพี่น้อง เพียครับ สองตัวพี่ครับ ปลาตะเพียนออกสาบ่นี่ครับ น้ำท่วมสาพี่น้องงาม พุ่นครับ สามตัวครับ แต่ปลาตะเพียนเลยพี่น้อง ปลาตะเพียนออกสาอีหลีเลยครับนี่ รุ่นเดียวกันเลยครับ ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนอีกแล้วพี่น้อง พู้นละครับ ตัวหนึ่ง โอ้ หลายเด้อครับปลาตะเพียน ไปครับพี่น้อง โอ้ย ตะเว็นตกพอดีพี่น้องเอ้ย โอ้ ไปอาลาดพี่น้องเอ้ย ฟ้าวย่านเตอ มืดก่อนเนาะครับพี่น้อง โอ้ ปลาค่อครับ ใกล้สุดแล้วพี่น้อง นี่แหละครับ ฮอดหลักนี่ละ เบิดแล้วบ่มีแล้วพี่น้อง ไปครับ ไปสรุปผลงานครับบัดนี้ เอามาสรุปผลงานปลามองของพี่น้อง โอ้ หลายเติบพี่น้อง หมานอยู่ครับ เนี่ย ปลากระสดกระงามพี่น้อง เป็นปลาตะเพียนเนาะครับ ส่วนหลายปลาตะเพียน ปลากาพี่น้อง ปลากา ปลาเข็ง นี่แหละครับ พอได้อยู่ได้กิน พอได้ต้มได้แกงพี่น้อง เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อครับ ซอยเบิ่งซอยลุ้นซอยเชียร์นะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ้นละครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกท่านครับ สวัสดีครับ